สวัสดีครับ สวัสดีวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ทุกท่านครับ ในวันสุดสัปดาห์วันนี้นะครับ ผมก็ เนื่องจากว่าช่วงนี้นะครับ ก็ใกล้เข้าสู่ ช่วงของการลงทะเบียนนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะครับ ผมสรุปออกมาเป็น สิบ ข้อควรทราบนะครับ โดยเฉพาะเลยนะครับ สำหรับผู้ที่กำลังติดตามข่าวสารนะครับ การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ขอเริ่มต้นเลยนะครับ เริ่มต้นกันที่ข้อแรกนะครับ สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบนี้นะครับ ทั้งคนเก่านะครับ คนใหม่นะครับ ก็ต้องลงทะเบียนพร้อมกันหมดเลยนะครับสำหรับคนที่มีบัตรเดิมอยู่แล้วนะครับ จะใช้ได้ถึงแค่เดือนกันยายนเท่านั้นนะครับ เดือนกันยาเป็นเดือนสุดท้ายนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ บัตรที่หมดอายุไปแล้วนะครับ ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ก็ยังไม่ต้องรีบเอาไปคืนนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้มีกำหนดว่าจะต้องเอาบัตรไปคืนนะครับ แต่ขอให้ทุกท่านทำความเข้าใจร่วมกันว่าการลงทะเบียนที่จะเกิดขึ้นนะครับ ทั้งคนเก่าคนใหม่นะครับ ก็ต้องลงหมดนะครับ ข้อสองครับกำหนดการลงทะเบียนตอนนี้กำหนดคร่าวๆไว้ที่เดือนสิงหาคมนะครับ ซึ่งคาดว่าจะเป็นประมาณช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมนะครับ ตอนนี้กำหนดเดือนแล้วนะครับ ว่าเป็นสิงหาแต่ว่ายังไม่ได้กำหนดวันที่เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ ถ้าหากว่ามีการเปิดรับลงทะเบียนนะครับ ก็คาดว่าจะใช้เวลาในการเปิดรับนะครับ ประมาณ หนึ่ง เดือนครึ่งนะครับ หลังจากที่มีการประกาศลงทะเบียนวันแรกนะครับ ข้อสามนะครับ หน่วยลงทะเบียนนะครับ ก็ประกอบไปด้วยกรุงไทยธกสออมสินนะครับ คลังจังหวัดนะครับ ที่ทำการอำเภอทุกอำเภอทั่วประเทศนะครับ สำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร แล้วก็สำนักงานเมืองพัทยานะครับ ข้อควรทราบข้อที่สี่ครับ มีช่องทางการลงทะเบียนออนไลน์ให้ครับในรอบนี้ แต่ว่าจะเฉพาะผู้ที่มีสถานะโสดนะครับ หมายความว่าเป็นผู้ที่ไม่ได้มีทะเบียนสมรสนะครับ ก็คือไม่ได้จดทะเบียนสมรส และไม่ได้มีชื่อนะครับ เป็นพ่อหรือแม่ของลูกนะครับ ก็คือไม่มีลูกนะครับ ไม่ได้เป็นบิดาแล้วก็ไม่ได้เป็นมารดานะครับ ตามกฎหมายของเด็กคนไหนนะครับ ฉะนั้นแล้วลงทะเบียนทางเว็บไซต์นะครับ เปิดให้เฉพาะคนโสดเท่านั้น แล้วก็โสดแล้วก็ไม่มีลูกด้วยนะครับ ถ้าหากว่าถึงจะไม่โสดนะครับ ขออภัยครับ ถึงแม้จะโสดไม่มีทะเบียนสมรสแต่มีชื่อเป็นพ่อหรือเป็นแม่ของเด็กนะครับ ที่อายุไม่เกิน สิบแปด เนี่ย ก็ถือว่า มีครอบครัวแล้วเช่นเดียวกัน ฉะนั้นก็ไม่สามารถลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ได้ สรุปก็คือลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์เฉพาะคนโสดนะครับ ซึ่งถ้าหากว่า มีครอบครัวก็คือถ้าหากว่าจดทะเบียนสมรสนะครับ หรือมีชื่อเป็นพ่อหรือแม่นะครับของเด็กเนี่ย แม้จะลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์แล้ว แต่ก็มีขั้นตอนที่ต้องไปยืนยันตัวตนที่หน่วยลงทะเบียนอีกครั้งอยู่ดี ฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าไปที่หน่วยลงทะเบียนเลยทีเดียวจะสะดวกกว่านะครับ นี่คือข้อควรทราบข้อที่สี่นะครับ ข้อที่ห้าครับผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงนะครับถ้าหากว่าไม่สามารถเดินทางออกจากบ้านได้อันนี้ไม่ต้องเป็นกังวลครับจะมีทีมงานเจ้าหน้าที่ ลงไปบริการนะครับลงทะเบียนให้ถึงที่บ้านนะครับแต่ก็ต้องเน้นย้ำว่าเฉพาะผู้ที่ไม่สามารถเดินทางออกมาได้จริงๆนะครับ ข้อควรทราบข้อที่หกครับ เราไม่จำเป็นต้องเดินทางกลับภูมิลำเนาแต่อย่างใดนะครับท่านสะดวกที่ไหนลงได้ที่นั่นนะครับหน่วยลงทะเบียนใกล้บ้านที่ไหนก็ได้นะครับที่แจ้งมาทั้งหมดนะครับไม่จำเป็นต้องเดินทางนะครับไม่ได้ไม่ได้ยึดติดว่าท่านจะต้องไปลงทะเบียนพื้นที่ไหนนะครับสะดวกที่ไหนลงได้ที่นั่นเลยนะครับ ข้อควรทราบข้อที่เจ็ดนะครับอันนี้จะเยอะหน่อยนะครับก็จะพูดถึงหลักเกณฑ์ในการคัดกรองคุณสมบัติทั้งแปดข้อนะครับทุกคนที่สมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจะต้องถูกตรวจสอบด้วยหลักเกณฑ์แปดข้อโดยเท่าเทียมกันและต้องผ่านทุกข้อด้วยไม่ว่าบุคคลนั้นจะเป็นบุคคลปกติ ไม่ว่าจะเป็นผู้พิการผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงนะครับไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรหรือว่างงานหรือเป็นนักศึกษาสมัครได้หมดนะครับแต่ทุกคนที่สมัครจะต้องถูกคัดกรองคุณสมบัตินะครับตรวจสอบแปดข้อเหมือนกันหมดแปดข้อนั้นประกอบไปด้วยหนึ่งอายุสิบแปดปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับแต่จะสิบแปดปีณวันไหนเดี๋ยวรอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งว่าจะเป็นณ ต้นปีหรือจะณวันรับสมัครเดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับสองสัญชาติไทยสามจะต้องไม่ไม่เป็นบุคคลต้องห้ามเช่นไม่เป็นนักบวชผู้ต้องโทษผู้อยู่ในสถานสงเคราะห์ไม่เป็นผู้รับบำนาญนะครับไม่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐแต่เจ้าหน้าที่รัฐนั้นยกเว้นนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันอสมต่างๆนะครับอาสาสมัครต่างๆสมัครได้นะครับอันนี้ไม่ถือเป็นเจ้าหน้าที่รัฐตามการลงทะเบียนครั้งนี้แต่ถึงจะสมัครได้ก็ต้องคัดกรองคุณสมบัติให้ครบทั้งแปดข้อด้วยเช่นรายได้ก็ต้องไม่เกินด้วยเช่นเดียวกันนะครับ คุณสมบัติต่อไปคุณสมบัติข้อสี่ครับอันนี้สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของรายได้ครับรายได้ทั้งปีของผู้สมัครนะครับจะต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับซึ่งรายได้นั้นจะรวมทั้งหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นค่าจ้างค่าตอบแทนค่าเช่าดอกเบี้ยกำไรนะครับที่ได้รับจริงในหนึ่งปีนะครับซึ่งคาดว่าจะเป็นปีที่แล้วนะครับที่จะเอามาเป็นข้อมูลในการตัดสินหลายคนสอบถามว่าแล้วเบี้ยยังชีพต่างๆนับเป็นรายได้ไหมอันนั้นไม่นับนะครับเป็นเงินที่ภาครัฐให้เป็นการสงเคราะห์เป็นเงินสวัสดิการต่างๆไม่ถือเป็นรายได้นะครับฉะนั้นจะไม่นับรวมเบี้ยผู้สูงอายุหรือเบี้ยต่างๆนะครับ นี่คือ หลักเกณฑ์เรื่องรายได้ซึ่งมีสองส่วนครับรายได้เจ้าตัวต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทด้วยซึ่งจะดูประกอบกันอีกนะครับว่าจะต้องมีรายได้เฉลี่ยทั้งครอบครัวต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทด้วยคือต้องผ่านทั้งรายได้เจ้าตัวไม่เกิน หนึ่งแสน แล้วก็รายได้เฉลี่ยทั้งครอบครัวไม่เกิน หนึ่งแสน นะครับซึ่งครอบครัวนั้นนับแค่คู่สมรสนะครับแล้วก็ลูกอายุไม่เกินสิบแปดถือว่าอยู่ในครอบครัวเรานะครับใครที่ไม่ใช่คู่สมรสไม่ใช่ลูกที่อายุไม่เกินสิบแปดจะไม่นับรวมนะครับ ฉะนั้น สรุปได้ว่าไม่นับรวมพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายหลานเขยเหลนสะใภ้นะครับแม้จะอยู่ด้วยกันก็จริงนะครับไม่นับรวมนะครับฉะนั้นจะดูแค่คู่สมรสเราเท่านั้นแล้วก็ลูกอายุไม่เกินสิบแปดลูกอายุเกินสิบแปดก็ไม่นับอยู่ในครอบครัวเราแล้วเช่นเดียวกันเพราะว่าเขาถือว่าออกไปตั้งครอบครัวใหม่นะครับถ้าหากว่าเขาโสดก็แปลว่าเขามีสมาชิกครอบครัวแค่คนเดียวก็ไม่ต้องหารายได้เฉลี่ยกับใครเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่ง ก็จะขอยกตัวอย่างครับบ้านหนึ่งบ้านนะครับมีปู่ย่ามีตายายมีสามีมีภรรยามีลูกอายุไม่เกินสิบแปดแล้วก็มีลูกอายุเกินสิบแปดด้วยแล้วยังมีลุงป้าอีกมีน้าอาอีกถามว่าครอบครัวใหญ่นะครับบ้านใหญ่บ้านนี้เวลาจะสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเขานับครอบครัวกันยังไงคำตอบก็คือปู่ย่านับเป็นหนึ่งครอบครัวครับเขาเป็นคู่สมรสกันไม่เกี่ยวกับคนอื่นเลยตากับยายนับแยกออกไปอีกหนึ่งครอบครัวครับเป็นคู่สมรสกัน ลงมาครับสามีภรรยาลูกอายุไม่เกินสิบแปดนับเป็นหนึ่งครอบครัวลูกอายุเกินสิบแปดคนนี้ก็แยกครอบครัวออกไปนะครับถ้าหากว่าเขาโสดแปลว่า ครอบครัวเขามีเขาคนเดียวแต่ถ้าหากว่าเขาสมรสแล้วก็ไปนับเฉลี่ยรายได้กับคู่สามีภรรยาแล้วก็ลูกของเขาที่อายุไม่เกินสิบแปดลุงกับป้านับเป็นหนึ่งครอบครัวเช่นเดียวกันถ้าลุงกับป้ามีลูกลูกอายุไม่เกินสิบแปดก็ถือว่าอยู่ในครอบครัวลุงกับป้าลูกอายุเกินสิบแปดก็แยกครอบครัวออกไปนะครับอาผู้หญิงอาผู้ชายน้าผู้หญิงน้าผู้ชายเหมือนกันครับสรุปก็คือบ้านใหญ่หลังนี้เวลาสมัครจริงๆแล้วนะครับจะนับครอบครัวเป็นคู่ใครคู่มันคู่ใครคู่มันคู่ใครคู่มันไม่ไม่มาปนกันเลยนะครับไม่เอามานับรวมกันเลยนะครับ ฉะนั้นนี่คือความสำคัญของวิธีการนับนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับ ไม่สนใจทะเบียนบ้านไม่ต้องไม่ต้องไปกังวลว่าชื่อในทะเบียนบ้านจะมีใครบ้างนะครับเอาง่ายๆไม่ได้เอาชื่อในทะเบียนบ้านเป็นการตัดสินนะครับ งั้นไม่ต้องสนใจว่าชื่อท่านจะอยู่ทะเบียนบ้านใครหรือชื่อใครจะอยู่ทะเบียนบ้านท่านนะครับ และที่สำคัญครับแม้ว่าคู่สามีภรรยาและลูกอายุไม่เกินสิบแปดตัวจะไม่ได้อยู่ด้วยกันอยู่คนละที่กัน ก็นับรวมอยู่ดีเพราะเราดูความสัมพันธ์ทางกฎหมายนะครับทางกฎหมายเท่านั้นนะครับทีนี้ถามว่าแล้วความสัมพันธ์ทางกฎหมายนั้นดูจากอะไรคำตอบก็คือดูจากทะเบียนสมรสเท่านั้นครับฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าคู่สามีภรรยาคู่ไหนไม่ได้จดทะเบียนสมรสให้แปลว่าโสดทั้งคู่นะครับฉะนั้นถ้าหากว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรสเวลาสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับกฎหมายมองว่าต่างคนต่างโสดก็เวลาสมัครก็คือเขาจะไม่เฉลี่ยรายได้ของของแต่ละคู่นะครับก็คือจะถือว่า ท่านมีครอบครัวก็คือตัวท่านคนเดียวนะครับเว้นแต่ว่าถ้าหากว่ามีลูกขึ้นมานะครับแล้วคู่สามีภรรยาไม่ได้จดทะเบียนสมรสอันนี้เดี๋ยวรอหลักเกณฑ์ว่าจะให้ลูกนับอยู่กับผู้ที่เป็นพ่อหรือผู้ที่เป็นแม่นะครับแล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือกรณีที่แยกกันอยู่แต่ยังไม่ได้จดทะเบียนหย่าอันนี้ก็ต้องมาดูว่าเพราะว่าทางกฎหมายเนี่ยยังถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่แต่ว่าข้อเท็จจริงไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วอันนี้เดี๋ยวอาจจะต้องมีกระบวนการรับรองเพิ่มเติมหรือไม่เดี๋ยวรอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฉะนั้นนี่คือวิธีการนับนะครับรายได้เฉลี่ยทั้งครอบครัวนะครับแสดงว่ารายได้เฉลี่ยทั้งครอบครัวนั้นดูแคบมากนะครับก็คือนับแค่คู่ใครคู่มันคู่สามีภรรยาจะมีก็อย่างมากก็แค่มีลูกอายุเกินอายุไม่เกินสิบแปดเพิ่มเข้ามาอีกคนหนึ่งในครอบครัวเท่านั้นเองนะครับนี่คือวิธีการนับรายได้เฉลี่ยทั้งครอบครัวนะครับเอารายได้ของทุกคนในครอบครัวบวกกันหารจำนวนคนห้ามเกิน หนึ่งแสน บาทด้วยนะครับ หลักเกณฑ์ข้อที่ห้าครับเงินฝากนะครับทุกบัญชีรวมกันนะครับณเวลาใดเวลาหนึ่งนะครับรวมสลากด้วยนะครับรวมพันธบัตรด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นสลากธกสสลากออมสินพันธบัตรที่เราซื้อไว้นะครับก็ต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทด้วยแต่ว่าเงินฝากเนี่ยจะนับณเวลาใดเวลาหนึ่งเช่นอาจจะตัดเมื่อสิ้นปีที่แล้วตัดแค่วันเดียวไม่ได้เอามารวมทั้งปีเหมือนรายได้นะครับและเงินฝากยังดูเฉลี่ยทั้งครอบครัวด้วยก็คือเอาเงินฝากของทุกคนในครอบครัวบวกกันหารจำนวนคน ก็ต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทด้วยนะครับซึ่งอันนี้นะครับก็ครอบคำว่าครอบครัวก็นับแค่คู่สมรสแล้วก็ลูกอายุไม่เกินสิบแปดเช่นเดียวกันนะครับข้อหกครับถ้ามีเงินกู้นะครับกู้ซื้อบ้านกู้ได้ครับแต่ห้ามเกินล้านห้ากู้ซื้อรถกู้ได้แต่ห้ามเกินหนึ่งล้านนะครับคือถ้าหากว่ากู้แล้วไม่เกินก็คือผ่านแต่กู้แล้วเกินก็คือโดนตัดเลยข้อเจ็ดครับห้ามมีบัตรเครดิตนะครับใครมีบัตรเครดิตโชคร้ายหน่อยครับโดนตัดออกเลยข้อแปดเป็นเรื่องของที่ดินครับที่ดินทำการเกษตรห้ามเกินสิบไร่ที่ดินไม่ใช่เกษตรห้ามเกินหนึ่งไร่แต่ถ้าใครมีครอบครัวคือจดทะเบียนสมรสแล้วจะคูณสองให้คือที่ดินเกษตรห้ามเกินสิบไร่ที่ดินไม่ใช่เกษตรห้ามเกินสองไร่นะครับส่วนบ้านนั้นไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือว่าคนที่มีครอบครัวนะครับคือจดทะเบียนหรือไม่จดทะเบียนสมรสจะมีได้แค่บ้านไม่เกินยี่สิบห้าตารางวานะครับบ้านหรือทาวน์เฮาส์นะครับแล้วก็ห้องชุดหรือคอนโดห้ามเกินสามสิบห้าตารางเมตรนี่คือหลักเกณฑ์ ทั้งหมดแปดข้อทุกคนที่สมัครนะครับจะต้องถูกคัดกรองด้วยหลักเกณฑ์แปดข้อต้องผ่านทั้งแปดข้อนี้เหมือนกันนะครับนี่คือสำหรับเรื่องของข้อควรทราบนะครับซึ่งนี่คือข้อควรทราบนะครับข้อที่เจ็ดนะครับ เอาละครับมาเป็นข้อควรทราบข้อที่แปดครับขอให้ทุกท่านระมัดระวังข่าวปลอมที่บอกว่า สามารถเลือกได้ว่าจะสมัครแบบ บุคคลหรือสมัครแบบครอบครัวอันนี้เป็นการตีความที่บิดเบือนนะครับทำให้เกิดความเข้าใจผิดทุกคนที่จะสมัครลงทะเบียนนะครับสมัครก็คือสมัครเหมือนกันไม่มีให้เลือกนะครับทุกคนลงทะเบียนเหมือนกันหมดนะครับไม่ได้บอกว่าจะเลือกได้ว่าจะสมัครแบบเดี่ยวแบบหมู่แบบกลุ่มแบบครอบครัวนะครับสมัครก็คือสมัครเหมือนกันหมดนะครับอายุเกินสิบแปดสมัครได้ทุกคนแล้วก็ระมัดระวังครับตอนนี้เริ่มมีข่าวบิดเบือนว่าในหนึ่งครอบครัวต้องส่งตัวแทนสมัครแค่หนึ่งคนอันนี้ไม่เป็นความจริง ทั้งสามีทั้งภรรยานะครับในหนึ่งครอบครัวนะครับสมัครได้ทั้งคู่นะครับส่วนลูกอายุไม่เกินสิบแปดเนี่ยเขาสมัครไม่ได้อยู่แล้วเพราะอายุไม่ถึงนะครับแล้วก็ลูกอายุเกินสิบแปดอันนั้นเขาถือว่าแยกครอบครัวใหม่เขาก็สมัครเองได้ด้วยตัวเองฉะนั้นแล้วสมัครได้มากกว่าหนึ่งคนในครอบครัวคือทั้งสามีภรรยาสมัครได้เดี๋ยวเขาไปคัดกรองเองว่าใครผ่านใครไม่ผ่านนะครับ และ ข้อเก้าครับระวังข่าวปลอมที่บอกว่า ผู้ปกครองนะครับลงแทนลูกได้ซึ่งอันนี้ไม่เป็นความจริงเลยครับเพราะว่าคำว่าผู้ปกครองหมายถึงคู่สามีภรรยาใช่ไหมครับลงแทนลูกต้องถามว่าลูกอายุเท่าไหร่ถ้าลูกอายุไม่เกินสิบแปดเนี่ยไม่มีสิทธิ์ลงทะเบียนอยู่แล้วนะครับนี่คือข้อแรกนะครับข้อที่สองถ้าลูกอายุเกินสิบแปดเขาต้องสมัครเองครับไม่มีการมอบอำนาจไม่มีการสมัครแทนอยู่แล้วฉะนั้นแล้วคำว่าผู้ปกครองลงแทนลูกได้นั้นเป็นข้อมูลที่พาดหัวข่าวบิดเบือนทำให้เกิดความเข้าใจผิดนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับจะขอพูดถึงเอกสารการสมัครหลายท่านสอบถามเข้ามาเบื้องต้นผมขอให้ทุกท่านเตรียมไว้สามอย่างก็คือหนึ่งบัตรประชาชนสองทะเบียนบ้านสามทะเบียนสมรสใช้แค่สามอย่างนี้เท่านั้นนะครับ ซึ่งตรงบัตรประชาชนเนี่ยต้องเตรียมให้ดีครับ บัตรประชาชนของท่านจะต้องเป็นรุ่นใหม่คำว่าเป็นรุ่นใหม่คือเป็นแบบสมาร์ทการ์ดคือมีไมโครชิปมีแผ่นทองเหลืองอยู่ที่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ดูด้วยว่าบัตรหมดอายุหรือยัง บัตรเก่าเกินไปไหม บัตรชำรุดหรือไม่นะครับ ถ้าหากว่าใครยังเป็นบัตรรุ่นเก่าบัตรชำรุดนะครับ หรือบัตรที่ยังยังไม่ใช่รุ่นล่าสุดนะครับ หรือบัตรหมดอายุ ตอนนี้มีเวลาให้ไปทำบัตรใหม่ไว้รอเลย เพราะจะต้องใช้ตั้งแต่ตอนลงทะเบียนเลยนะครับ ตอนลงทะเบียนต้องเสียบบัตรกับเครื่องอ่านนะครับ ที่หน่วยลงทะเบียน แล้วไม่เท่านั้นเวลาที่ได้สิทธิ์แล้ว ถ้าหากว่าจะใช้สิทธิ์นะครับ ก็ต้องใช้บัตรประชาชนนี้เป็นการรูดซื้อของแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบรุ่นเดิมแล้วนะครับ ต่อไปนี้ใช้บัตรประชาชนแทน ฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่บัตรจะต้องเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับ และนี่คือ สิบ ข้อควรทราบนะครับ เกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ถ้าหากว่าท่านใดมีข้อสงสัยขอให้ทุกท่านติดต่อสอบถามไปที่สำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับ ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลณวันที่ ยี่สิบสอง คือเมื่อวานนี้นะครับ จากกระทรวงการคลังนะครับ ถ้าหากว่าหลังจากนี้ไปนะครับ มีการอัปเดตข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับ ผมจะนำมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง แต่ขอให้ทุกท่าน ทำความเข้าใจ สิบ ข้อนี้ไว้ ถ้าหากว่าท่านใดฟังไม่ทัน ผมจะเอา สิบ ข้อนี้ไว้ใส่ไว้ที่ใต้คลิปนี้ แล้วก็คอมเมนต์แรกของคลิปนี้ด้วยนะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ให้ทำความเข้าใจให้ถูกต้อง เนื่องจากว่า ตอนนี้นะครับก็ใกล้เข้าสู่ช่วงการลงทะเบียนแล้วนะครับ ก็คือเดือนหน้า ก็สื่อต่างๆ ก็จะนำเสนอตามการตามความเข้าใจของตัวเอง หรือว่าตีความเอาเองบ้างก็อาจจะเกิดความสับสน แล้วก็มีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนได้นะครับ สุดท้ายนะครับก็ขอฝากอีก สอง เรื่องนะครับ อันนี้เป็นข่าวในช่วงนี้นะครับ ก็คือสำหรับผู้สูงอายุทุกคนนะครับที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุปกติทุกๆเดือนนะครับ มีการจ่ายเพิ่มนะครับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุส่วนเพิ่มชั่วคราว หก เดือน หลายท่านก็คงทราบแล้ว หลายท่านได้รับเงินแล้วนะครับ ก็เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ใครที่ได้รับเบี้ยยังชีพเข้าบัญชี ถ้าเป็นแบบเข้าบัญชีธนาคารเนี่ย จะมีการจ่ายให้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมแล้ว เป็นการทบ สี่ เดือนเลยนะครับ ซึ่งอัตราที่จะเพิ่มต่อเดือนนั้นนะครับ ประกอบไปด้วย ใครที่ได้เบี้ยยังชีพ หกร้อย จะได้เพิ่มเดือนละ หนึ่งร้อย นะครับ ใครที่ได้เบี้ยยังชีพ เจ็ดร้อย จะได้เพิ่มเดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ เบี้ย แปดร้อย ได้เพิ่มเดือนละ สองร้อย เบี้ย หนึ่งพัน ได้เพิ่มเดือนละ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ซึ่งเมื่อ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาเขาจ่าย สี่ เดือนรวดเลยนะครับ ส่วนเพิ่มนะครับ คือย้อนหลังตั้งแต่เมษามาจนถึงกรกฎาคมเลยนะครับ ฉะนั้นใครที่เบี้ย หกร้อย นะครับ จะได้เพิ่มเดือนละ หนึ่งร้อย ก็คูณ สี่ เป็น สี่ร้อย เข้าบัญชีแล้วนะครับ ใครที่เบี้ย เจ็ดร้อย ต้องได้เพิ่มเดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณ สี่ ก็เป็น หกร้อย เข้าบัญชีแล้ว ใครที่ได้เบี้ย แปดร้อย ต้องได้เพิ่มเดือนละ สองร้อย คูณ สี่ ก็เป็น แปดร้อย เข้าบัญชีแล้ว ใครที่ได้เบี้ย หนึ่งพัน ต้องได้เพิ่มเดือนละ สองร้อยห้าสิบ คูณ สี่ ก็เป็น หนึ่งพัน บาทเข้าบัญชีแล้วเช่นเดียวกัน เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ และก็จะเป็นอย่างนี้ไปอีก สอง เดือนก็คือสิงหากับกันยานะครับ สิงหาภายในวันที่ สิบ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเข้าตามปกติ แล้ว สิบเก้า สิงหาก็จะมีเงินนี้แต่เป็นเงิน หนึ่ง เดือนนะครับ ก็คือตั้งแต่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ นะครับตามเรทที่ผมแจ้งไปแล้วก็เดือนกันยาภายในวันที่สิบนะครับก็เบี้ยเข้าตามปกติอัตราเดิมแล้วก็สิบเก้ากันยาก็เป็นส่วนเพิ่มอีกหนึ่งเดือนนะครับซึ่งอันนี้เน้นย้ำครับได้ทุกคนนะครับไม่เกี่ยวกับว่าจะมีหรือไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับแต่ถ้าใครนะครับรับเงินสดจากอบตเทศบาลก็ต้องไปติดต่ออบตเทศบาลว่าส่วนเพิ่มนี้จะจ่ายเมื่อไหร่ซึ่งไม่ได้จ่ายพร้อมกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ใครที่รับเงินเข้าบัญชีนะครับแต่ปรากฏว่าเมื่อวันที่สิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมาเงินยังไม่เข้าอันนี้ท่านต้องติดต่อด่วนเลยครับติดต่อไปที่อบตเทศบาลว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะครับนี่ไม่ใช่ข่าวปลอมนะครับอันนี้จ่ายกันแล้วจริงๆมีคนได้รับแล้วจริงๆถ้าหากว่าท่านยังไม่ได้ถือว่าผิดปกติแล้วท่านต้องรีบติดตามนะครับเพื่อรักษาสิทธิ์ของท่านนั่นเองนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดขอฝากนะครับสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ทุกคนขอให้ไปทำบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับเลขประชาชนไว้ให้เรียบร้อย เพราะว่าประกันสังคมนั้นจะคืนเงินส่วนต่างที่เกิดจากการที่มีการประกาศลดเงินสมทบม สี่สิบ ตั้งแต่ กุมภานะครับถึงกรกฎาคมหกห้านะครับแต่ช่วงที่ผ่านมานั้นจ่ายอัตราตามปกติไปแล้วส่วนลดไปเกิดขึ้นทีหลังนะครับเกิดส่วนต่างย้อนหลังที่ท่านต้องได้รับคืนวิธีการคืนก็คือประกันสังคมจะคืนผ่าน บัญชีพร้อมเพย์ฉะนั้นทุกคนต้องไปทำบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับเลขประชาชนให้เรียบร้อยบัญชีธนาคารอะไรก็ได้ได้ทุกธนาคารนะครับเอาบัตรประชาชนนะครับไปติดต่อสาขาธนาคารที่ท่านมีบัญชีนะครับแล้วก็แจ้งว่าจะทำบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประชาชน ถ้าใครมีอยู่แล้วขอให้ตรวจสอบนิดนึงครับว่าบัญชียังเคลื่อนไหวอยู่ไหมบัญชีอาจจะถูกปิดได้ถ้าไม่ได้เคลื่อนไหวแล้วก็ ชื่อตรงหรือยังบางคนไปเปลี่ยนชื่อมาแล้วก็ชื่อปัจจุบันกับชื่อในบัญชีธนาคารไม่ตรงกัน อันนี้ขอให้ไปแจ้งเปลี่ยนชื่อให้เป็นชื่อปัจจุบันด้วยนะครับฉะนั้นใครที่มีบัญชีอยู่แล้วนะครับบัญชีพร้อมเพย์อยู่แล้วก็รอรับเงินอย่างเดียวแต่ถ้าใครยังไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ให้รีบไปทำก่อนวันที่หนึ่งสิงหานะครับเพราะว่า ประกันสังคมนะครับจะมีการจ่ายเงินนะครับสองรอบด้วยกันนะครับ รอบแรกนะครับก็คือภายในวันที่ ประมาณวันที่แปดนะครับถึงสิบเอ็ดนะครับขออนุญาตดูข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับ แปดถึงสิบเอ็ด สิงหาหกห้านะครับจะจ่ายเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่เป็นเงินส่วนต่างคืนคืนเท่าไหร่บ้างถ้าใครอยู่ทางเลือกที่หนึ่งนะครับท่านถ่ายท่านจ่ายไปเจ็ดสิบบาทแต่เขาลดเหลือสี่สิบสองส่วนต่างนั้นก็จะได้คืนนะครับทางเลือกที่สองนะครับจากหนึ่งร้อยเขาลดเหลือหกสิบบาทนะครับแต่ท่านจ่ายในอัตราเต็มไปก็จะได้คืนสี่สิบบาทนะครับทางเลือกที่สามจากสามร้อยเขาลดเหลือหนึ่งร้อยแปดสิบส่วนต่างนั้นก็คือที่จะได้ได้คืนนะครับในแต่ละเดือนตั้งแต่กุมภาถึงกรกฎานะครับถ้าหากว่าท่านจ่ายในอัตราเต็มไปกี่เดือนก็ได้คืนเท่านั้นนั่นเองนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือท่านต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์ก่อนวันที่หนึ่งสิงหาฉะนั้นถ้าใครนะครับยังผูกบัญชีพร้อมเพย์ไม่ทันก็จะมีรอบเก็บตกอีกนะครับก็คือรอบที่สองจ่ายในวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก กันยานะครับฉะนั้นสิงหากันยาจะมีการจ่ายเงินสองรอบทุกคนมีหน้าที่ต้องไปเตรียมบัญชีพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยก่อนวันที่หนึ่งสิงหานะครับก็ขอฝากประชาสัมพันธ์สำหรับม สี่สิบ ด้วยและนี่คือข่าวสารทั้งหมดที่นำมาฝากในวันนี้แล้วก็เน้นย้ำนะครับช่วยประชาสัมพันธ์สิบข้อควรทราบนะครับเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับที่จะเปิดลงทะเบียนในช่วงกลางเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปโดยประมาณนะครับก็ขอฝากแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ